เจริญธรรม ญาติโยมนะ พอดีไปเห็นมีผู้มาแสดงความคิดเห็น ใน YouTube เนาะ อาตมาก็ละเลยที่จะเข้าไปดู <laughs> ต้องขอโทษจริงๆเนาะขออภัยที่ไม่ได้เข้าไปตอบ ก็จะตอบเป็นคลิปนะแล้วก็เอาลง YouTube มีผู้ที่ใช้ชื่ออะไรอ่านไม่ได้หรอก ถามมาว่าหลวงพ่อไม่โกนคิ้วเลย กิจวัตรสิบอย่างเนี่ยที่ภิกษุควรทำอ่ะ หลวงพ่อไม่ได้ทำว่างั้นนะ กิจวัตรสิบอย่างเนี่ยหรือกิจวัตรสิบข้อเนี่ย มันมีข้อที่เจ็ด บอกว่าให้ โกนผมแล้วก็ปลงหนวดนี่นี่นี่ หนวดนี่นี่ใกล้พรุ่งนี้หรือเย็นวันนี้ก็ต้องปลงแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ ไม่มีโกนคิ้วนะโยมนะ กิจวัตรสิบอย่างเนี่ยนะไม่มีโกนคิ้วหรอก และเอาแบบไม่ต้องเสียเวลามาก นะ ในพระไตรปิฎกก็ไม่มีว่าให้โกนคิ้วในพระไตรปิฎกมีให้ ปลงผม โกนหนวดนี่แหละเกสามัตสุ ไม่มีว่าให้โกนคิ้วหรอกเพราะว่าคิ้วนี่มันไม่ยาวอะไรไปมากกว่านี้หรอก นอกจากคิ้วอาจารย์ใหญ่หนังจีนนะนะอันนั้นยาวแน่ แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่ ธรรมชาติหรอกมันคิ้วปลอม คิ้วจริงๆคนมันก็แค่นี้แหละ พระไทยเนี่ยอยากบอกที่ไปที่มาประวัติความเป็นมาหน่อยหนึ่งนะ พระไทยเนี่ย โกนคิ้วในสมัยอยุธยานะพระไทย มันมีเรื่องราว ตั้งแต่สมัยไทยรบกับพม่านั่นแหละ ไทยรบกับพม่าแล้วก็ เกิดมีการส่งสายลับหรือสปายเนี่ยเข้ามา เข้ามาเป็นคนธรรมดาก็ ก็ยังชั่วเลยเข้ามาเป็นพระเลย นะเข้ามาเป็นพระแทรกแซง นะหาข่าวหาอะไรเนี่ยเพื่อส่งกลับไป ก็ธรรมดาการทำสงคราม สมัยไทยกับพม่ารบกันสมัยอยุธยานู่น นะทีนี้เนี่ย ทางการบ้านเมืองก็ไม่รู้จะจัดการยังไง ก็เลยมีคำสั่งลับให้พระ สมัยนั้นนะโกนผมแล้วก็โปงคิ้วซะ นะพระพม่าที่เป็นสายลับเข้ามาก็คง การสื่อสารก็คง ไม่รู้เนาะ ก็วันโกนหัวก็โกนนะแต่ว่าไม่โกนคิ้วก็เลยโดนจับได้ ก็สรุปต่อมาว่าพระไทยก็เลยต้องกลายเป็นโกนคิ้วไปเลย นะเรื่องราวเกิดจากการทำสงคราม พระที่โกนคิ้วนี่ก็มีพระไทยพระเขมรพระ ลาว พระศรีลังกานะบางนิกายนิกายสยามวงศ์อย่างนี้เนาะ ที่ยังโกนคิ้วอยู่นอกนั้นพระพม่าพระ ที่อินเดียพระที่ไหน ถ้าตามวินัยจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องโกนคิ้วนะ อันนี้โยมที่ถามมาบอกว่าทำไมไม่โกนคิ้ว อาตมาโกนอยู่แต่ว่าสองเดือนสามเดือนสี่เดือนโกนที จะไปเจอพระผู้ใหญ่ <laughs> นะซึ่งท่านจะว่าจะดุเอา ก็โกนนะนะ โกนเพื่อให้ ผู้ดูแลผู้บริหาร สบายอกสบายใจก็โกนนะแต่ว่าอาตมาไม่ได้ออกไปงานไหน กับทางการคณะอาตมาอยู่แต่วัดอาตมาเอง ถ้าอาตมาไม่ทำสื่ออย่างนี้โยมก็ไม่เห็นอาตมาไม่โกนคิ้วหรอก ใช่ไหมพอดีอาตมาทำสื่ออาตมาก็เลยเอา แม้จะจะทำสื่อทีก็ไปโกนคิ้วทีนี่มันก็ยัง <laughs> ทำอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็เลยเห็นว่าอาตมาไม่โกนคิ้วความจริงแล้วก็ก็โกนนะ โกนโดยอนุโลมตามทางการบ้านเมืองนั่นแหละ ไม่ได้โกนตามพระวินัยนะพระวินัยไม่มีให้โกนคิ้วอันนี้ต้องชัดเจนก่อน โกนโดยการอนุโลมตามทางการบ้านเมืองนะะตอบนะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่ง มี อีกท่านหนึ่งบอกว่าทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ล้วนมาใช้กรรมครับ ใช้กรรมเนี่ยมันใช้กรรมแปลว่า มาคือคนเนี่ยจะใช้คำว่าใช้กรรมนี่คือมารับผลของกรรม แต่จริงๆการรับผลของกรรมท่านเรียกว่าวิบากนะ รับวิบาก นะไม่ใช่ใช้กรรมใช้กรรมนี่คือมีการกระทำที่ ดีนะมาใช้กรรมมาทำตัวเองให้เป็น สิ่งดีมาประพฤติกรรมดีอย่างนี้เนาะ เพราะนั้นเนี่ยมาใช้กรรมเนี่ยจริงๆก็เข้าใจนะ ก็คือมาใช้วิบากกันแหละมาใช้วิบาก วิบากที่เราทำเราก่อไว้นี่แหละก็มาใช้อะนะ นอกนั้นก็อนุโมทนาสาธุ เป็นพระหรือโยมดูไม่เหมือนนักบวชในพุทธศาสนาเลย ก็แสดงว่าโยมเห็นแต่นักบวชประเทศไทย โยมเห็นนักบวชพุทธหลายๆประเทศเนี่ย นะแต่ว่าเอา เอานักบวชประเทศไทยนี่แหละนะ ถือว่าถูกต้องที่สุดนะเรียกว่าเถรวาทนี่เนาะ นักบวชประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมันไม่เมืองหนาวอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าวันนั้นอาตมาก็ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็เอา อังสะทับไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยตอนนี้ก็คุมจีวรเห็นไหม นี่ก็คุมจีวรอยู่เนี่ย นะ จริงๆแล้วศาสนาพุทธเนี่ยมันก็แล้วแต่อยู่บริเวณประเทศไหนนะ อยู่เมืองหนาวที่สุดคุณจะใส่ผ้าอย่างประเทศไทยคุณก็หนาวตายพอดี นะ บางบางที่บางแห่ง คือเราอาจจะเห็นแต่พระ ประเทศไทย ก็ใส่สบงใส่จีวรอย่างนี้เนาะเราก็เลยเห็นแต่ภาพนี้ แต่ความจริงแล้วนักบวชพุทธนี่แหละเป็นภิกษุนี่ในหลายๆประเทศ บางประเทศเขาก็ใส่เสื้อบางประเทศเขาก็ใส่กางเกงนะใส่รองเท้าใส่หมวกใส่อะไร คือโดยสรุปรวมก็แล้วแต่บริบท ของแต่ละท่านแต่ละรูป หรือบริบทแต่ละประเทศนะ เอาละประเทศไทยอาตมาก็ยอมรับว่า ก็อย่างนี้ก็ดีที่สุดแล้วล่ะ นะก็ดีที่สุดแล้วแต่ว่า บางทีบางจังหวะมันหนาวมากๆก็มีใส่เสื้อกันหนาวบ้างก็ อย่าถือสาหาความเลยเนาะโยมเนาะถือศีลซะ <laughs> นะเอาเดี๋ยวอาตมาขออนุญาตพักนิดนึง อ่า แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะ เอ่อคนนี้มาดูเดือดมาก บอกว่าขอเตะก้านคอทีได้ไหมว่างั้น อะไร <laughs> อาตมาไปทำอะไรให้อาตมาไปทำอะไรให้คุณคุณจริงๆมาขอเตะก้านคออาตมา อาตมากวนมากขนาดนั้นเลยเหรอโยม นะ นี่จะมาขอเตะก้านคอกันง่ายๆนะ เอา อยากเตะก็มาเตะนะที่วัดป่าร่วมใจนะ อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร <laughs> อยู่ไกลไหมล่ะที่จะขอเตะก้านคอเนี่ย <laughs> เอ๊ะปกติดีไหมนี่คนนี่เนาะ คนอื่นเขาก็มีแต่สาธุมีถามนั่นถามนี่คนนี้ คนนี้ไม่รู้ไปทำอะไรให้ขัดอกขัดใจนะ ขอเตะก้านคอเราเฉยเลยอะ หรือว่าหรือว่าคิ้วอาตมามันกวน เส้นกระตุกของคุณก็ไม่รู้นะ
วาจาส่อชาติ มารยาทส่อสกุล
<laughs> อ่าก็ อย่าเตะก้านคอเลยเนาะโยมเนาะแม้มันเจ็บนะแต่ถ้าเตะถูกก้านคอจริงนี่สลบเลยนะ นะเนี่ยไม่ไม่ต้องหรอกเนาะไม่ต้องไม่ไม่ต้องเตะหรอก เราไม่รู้จักกันเลยหรือว่าอาตมาไปทำอะไรให้คุณ อาตมาก็ไม่รู้นะว่าอาตมาไปทำอะไรให้ โกรธให้เกลียดให้โมโหให้ไม่ชอบใจไม่พอใจนะ จึงจะมาขอเตะก้านคออาตมาเนี่ย โอ้ไม่ให้เตะง่ายๆหรอกนะบอกก่อนนะ อย่ามาเตะนี่ไม่ให้เตะง่ายๆหรอกวิ่งหนีก่อนแหละไม่ได้เตะง่ายๆหรอก แต่ว่าก็วิ่งไม่เก่งแล้วนะเพราะว่ามันแก่แล้ว <laughs> อ่านคอมเมนต์นี้แล้วก็เออเนาะ นะโลกใบนี้ก็มีอย่างนี้ด้วยเนาะ นะคนอื่นเขายังสงสัย โกนคิ้วบ้างสงสัย นะ ทำไม เป็นพระหรือเปล่านะ เออเออลืมตอบคำถามนี้เป็น เป็นพระหรือโยมดูไม่เหมือนนักบวชในพุทธศาสนาเลย ก็ตอบว่าเป็นภิกษุเป็นพระภิกษุ ในประเทศไทยเนี่ยนะ เป็นพระภิกษุในประเทศไทยนี่แหละ นะ ก็ เป็นภิกษุนะเป็นพระนั่นแหละตามที่ชาวบ้านรู้กันทั่วไปว่าเป็นพระนั่นแหละก็เป็นพระภิกษุนี่แหละ อาตมาก็จะแปลกแค่ไม่โกนคิ้วเท่านั้นแหละ แต่ว่าอาตมาไม่ได้ว่าไม่โกนคิ้วตลอดปีตลอดปางตลอดไปหรอกบางช่วงเวลาอาตมาก็โกน มันไม่ผิดวินัยอะไรหรอกไม่โกนคิ้วนะนะ ถ้าคนเรียนทำเรียนวินัยพระพุทธเจ้าจริงๆนะ อาตมาไม่ทำผิดหรอกวินัยพระพุทธเจ้า นะ อ้าวก็ผ่านเนาะตอบคำถามนี้ส่วนว่า ผู้ที่จะขอเตะก้านคอนี่แหมเนาะ อย่างจะอาตมาจะนั่งให้เตะง่ายๆอาตมาก็จะวิ่งเท่านั้น ถ้าไล่ทันก็ได้เตะถ้าไล่ไม่ทันก็ไม่ได้เตะเท่านั้นละโยมเลย <laughs> โอ้แต่ว่าอย่า อย่าถึงขนาดนั้นนะอย่าโหดร้ายรุนแรงปานนั้นเลยเนาะ เกิดเป็นคนเนี่ย ไม่เคยรู้จักกันเลยไม่ได้ทำให้ขุ่นข้องหมองใจอะไรเลยนี่เห็นหน้าก็อยากเตะเนี่ย มันก็เหมือนกับ โทษทีนะเหมือนกับหมาแหละ หมามัน เห็นหมาตัวอื่นเนี่ยมันเข้าไปในถิ่นของมันเนี่ย ไม่รู้อะไรหรอกมันไม่ไม่ไม่ต้องมีเหตุมีผลหรอกมันจะกัดอย่างเดียว อันนั้นหมานะอันนี้ไม่ได้ว่าคนนะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าอาตมาส่อเสียดทิ่มแทงเขาอีก นะ <laughs> เอาเอา เอาใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆนะอะไรจะใจร้อนขนาดนั้น ไม่เคยเป็นศัตรูคู่ ต่อให้เป็นศัตรูคู่เวรคู่อาฆาตเนาะ โกรธเกลียดไม่ชอบใจพอใจอะไรนี่ก็ต้องดูใจตัวเองนะ ถ้าใจมันนึกถึงขั้นอยากเตะคนเนี่ยใจไม่ดีนะ อย่างนี้ถ้าเรียกว่าใจชั่ว ใจคิดบาปคิดอกุศล ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยจิตใจอย่างนี้นี่แย่มากนะ เป็นชาวพุทธต้องรู้ รู้อะไรล่ะก็รู้จิตตัวเองนี่แหละจิตเรามัน คิดขนาดนี้ถือว่าจิตมันคิดแย่มาก นะจิตคิดไม่ดี จิตคิดไม่ดีอย่างนี้ต้องปรับท่านเรียกว่ามิจฉาสังกัปปะนะ ถ้าเป็นคนเรียนธรรมะนะแต่ถ้าไม่เรียนธรรมะก็แล้วไปเนาะ ไม่เรียนธรรมะอะไรเลยพูดไปก็คงไม่รู้หรอกเนาะเอานะก็ตอบคอมเมนต์ภาษาอังกฤษนะคอมเมนต์ นะก็ไม่รู้หรอกอาตมาก็ว่าไปตามเขาหรอกคอมเมนต์ การแสดงความคิดเห็นนี่เนาะใคร อยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้นะยินดี นะถ้าเป็นเรื่องธรรมะตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ง่าย ง่ายมากก็ตอบไม่ได้คือตอบไม่ได้ หรือเห็นแล้วก็สงสัยอยากจะถามอยาก จะให้ทำความเข้าใจก็ยินดีมากทีเดียวนะ แต่ขอร้องอย่างเดียวนั่นแหละว่า ถ้าอยากเตะอยากฆ่านี่ก็อย่าเลยนะโยมนะมันบาป นะแล้วถ้า ทำลายอาตมาจริงอาตมาก็ต้องเก็บแน่แหละเนาะ นะนะเจริญธรรมนะ